ไม่รู้สึกว่าใส่ฟันปลอมเลย มันรู้สึกว่าดีมากเลยที่รีบตัดสินใจมา ค่ะชื่อสุอารีวิทยาวัฒนไพศาลนะคะคือฟัน ชุดแรกเนี่ยคือฟันหน้านะคะเป็นหนอง เป็นรากฟันเป็นหนองค่ะ แล้วก็ เลยสามีก็บอกว่ากำลังทำอยู่ที่นี่ให้มาตรวจรักษาที่นี่ดูนะคะพอดีมาดูเรื่องฟันหน้าที่ มีอาการนะคะบวม แล้วก็มีหนองก็เลยให้คุณหมอดูด้วยว่า ข้างล่างเนี่ยฟันละกรามล่างเนี่ยที่ใส่ฟันปลอมมาช่วงระยะนานพอสมควรสามารถที่จะทำรากฟันเทียมด้วยได้ไหม นะคะ คุณหมอบอกว่าทำได้ ก็เลยให้ทำสองซี่ล่างเลยส่วนซี่บนที่เป็นมีอาการที่มาหาคุณหมอเนี่ยก็ต้องรอก่อนนะคะว่าให้กระดูกงอกให้เรียบร้อย พอที่จะทำได้ ก็คือถ้าอาการเจ็บก็ปกตินะคะมันก็ต้องบวมเล็กน้อยนะคะก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็เรียบร้อยค่ะไม่มีปัญหาอะไรบอกตามตรงว่าตอนแรกเนี่ยเรื่องฟังว่ารากฟันเทียมเราก็ไม่เข้าใจว่า ฝังยังไงอะไรทำไมถึงเป็นรากฟันเทียมแล้วเราจะเคี้ยวได้อะไรได้ไหมแต่หลังจากที่สามีได้อธิบายว่าได้มาทำแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ได้มาคุยกับคุณหมอแล้วนะคะก็ ดูตามเว็บไซต์ด้วยอะไรด้วยพอมาทำแล้วเนี่ย รู้สึกว่าดีค่ะเราอายุมากแล้วเนี่ยทีแรกคิดว่า60กว่าแล้วเนี่ย65ไม่ต้องทำหรอกนะใช้ฟันปลอมก็มานานละคุ้นเคยแต่ดูแล้วเนี่ยที่ใส่ไปเรารู้สึกว่าเราสบายขึ้นกว่าเดิมไม่ต้องมีเหล็กมาคล้องมาเกี่ยวอะไรให้ลำบากนะคะเนี่ยรู้สึกว่า ปกติธรรมชาติมากเลยแล้วก็หลังจากใส่ฟันเสร็จแล้วก็อธิบายให้ทราบด้วยว่าจะมีอาการ อาจจะ ตึงๆจากความไม่เคยชินของเราก็ให้ขบเคี้ยวเบาๆก่อนนะคะ แล้วเกิดความเคยชินก็น่าจะไม่เกินเดือนนึงก็น่าจะ ใช้งานได้ตามปกติ อ๋อก็จะบ้านอาศัยอยู่ที่บางแคค่ะ แล้วก็เดินทางมาผ่านพระราม 2มาที่นี่ ไม่ไกลมาก เข้ามาก็โอ่โถงสะดวกสบายมีบริการน้ำดื่ม น้ำชากาแฟก็มารับประทานน้ำชากาแฟที่นี่ <laughs> ทุกครั้งค่ะที่มา ก็ค่าใช้จ่ายพอสมเหตุผลเลยนะคะไม่บานปลายค่ะก็มีให้เลือกด้วยนะคะว่าเราอยากได้แบบคุณภาพฟันระดับไหน 2-3 ระดับให้เลือกแต่ว่าได้เลือกระดับอย่างดีที่สุดของที่นี่ก็ไม่แพงมากเลย ณตอนนี้คือก็ประทับใจแล้วนะคะมาเนี่ยจนจบตอนนี้ก็กำลังรอให้ได้ทำซีกหน้า จะได้เสร็จเรียบร้อยรู้สึกว่าสบายใจ ฟันปลอมแบบอย่างนั้นนะคะมัน ทานอะไรก็ไม่อร่อยไม่มีรสชาติเพราะว่ามันจะมีเหงือกปลอมมาครอบตรงเหงือกของเราข้อเสียตรงนั้นน่ะมันเยอะเลยข้อเสียของฟันปลอมแบบ เป็นเหล็กดัดนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราลิ้นเราสัมผัสกับเหงือกเราเองแท้ๆเลย
ค่ะ
เนี่ยจากที่ไม่เคยได้สัมผัสมานาน
เหมือนได้ใส่
ขนาดลิ้นเรายังรู้เลยว่าสัมผัสกับเหงือกเราแล้วเขาไม่เจ็บด้วยนะคะเนี่ยเพิ่งทำเสร็จออกมาเนี่ยไม่รู้สึก เลยเนี่ย ไม่รู้สึกว่าใส่ฟันปลอมเลย มันรู้สึกว่าดีมากเลยที่รีบตัดสินใจมา